มาค่ะ มาดูงบตัวสุดท้ายนะคะ ที่เป็นงบหลักที่กิจการจะต้องรู้จักนะคะ ทั้งหมดมี สี่ งบเนาะ มีงบดุล งบกำไรขาดทุน งบแสดงการเปลี่ยนแปลงของผู้ถือหุ้น และวันนี้นะคะ พี่จ๊ะจะมาเล่าถึงงบกระแสเงินสดค่ะ ตัวที่เป็นพระเอกนะคะ ที่เจ้าของกิจการทุกท่านอยากดู แต่ไม่ค่อยมีใครทำให้ดูนะคะ มาดูกันค่ะว่างบกระแสเงินสดตัวนี้นะคะ เขาจะบอกข้อมูลอะไรเราได้บ้างเนาะ คำถาม ยอดฮิตเลยนะคะ ของเจ้าของกิจการที่พี่จ๊ะเจอก็คือว่า ในงบกำไรขาดทุนของเราเนี่ยมีกำไรเหลือ แล้วก็มีต้องเสียภาษีให้กรมสรรพากรด้วย แต่ทำไมไม่มีเงินสดนะคะ มาดูตัวเลขที่งบตัวอย่างนี้ได้เลยนะ อย่างตัวเลขตัวอย่างนี้นะคะ กำไรขาดทุนที่อยู่ในงบกำไรขาดทุนเนี่ยอยู่ที่ สิบสอง ล้านบาท แต่ลงมาดูนะคะ เงินสดนะคะที่คงเหลือสุทธิหมายถึงว่าเอ่อเคลื่อนไหวทั้งปี หกห้า นี้นะคะ มีทั้งบวกทั้งลบนะคะ สุทธิแล้วมีเป็นบวกอยู่เพียงแค่ ห้า ล้านบาทค่ะ ตรงนี้นะคะ คือจะสามารถทำให้เรารู้ว่าจากกำไร สิบสอง ล้านนะคะ ทำไมมีเงินเหลือแค่ ห้า ล้านบาทในปี หกห้า นะ เราก็จะมาทำงบกระแสเงินสดเพื่อวิเคราะห์และตอบโจทย์ปัญหานี้กันนะคะ ว่าเงินนั้นไปจมอยู่ที่ใดบ้างนะคะ มาดูกันค่ะว่ากำไรที่เป็นตัวเงิน ห้าสิบสาม ล้าน เอ๊ะ แล้วเงินหายไปไหนหมดล่ะ โอ้โห มีกำไรตั้ง ห้าสิบสาม ล้านเนาะ แล้วทำไมเหลือ ห้า ล้านนะคะ กำไรที่ generate เป็นตัวเงินเนี่ย ห้าสิบสาม ปรากฏว่าทำไมคะเนี่ย ดูตัวติดลบนะคะ ในงบกระแสเงินสดเราดูตัวติดลบ คือตัวที่เงินเราหายไปอยู่ในจุดนั้นๆเนาะ มองไปปุ๊บก็จะเจอเลยว่าเงินเราไปจมในสินค้าคงเหลือต้อง สิบ ล้านนะคะ หายไปแล้ว สิบ มองปุ๊บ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 ต่อมานะคะ ก็มีการเอาไปจ่ายคืนเงินกู้ยืมนั่นเองค่ะ ไปจ่ายคืนวงเงิน โอ ดี สิบ ล้าน เงินกู้ยืมระยะสั้น สิบ ล้าน แล้วก็เงินกู้ยืมระยะยาว ยี่สิบ ล้านเนาะ ก็เลยทำให้เงิน ห้าสิบสาม ล้านเนี่ย ที่เราทำมาหาได้ในปี หกห้า เนี่ย เหลืออยู่เพียง ห้า ล้านค่ะ งบตัวนี้นะคะ เป็นตัวตอบโจทย์ได้เลยว่าเงินหายไปไหนหมด ดูได้จากงบนี้ ก็อยากจะขอให้ผู้ประกอบการนะคะ ทำงบตัวนี้ขึ้นมาใช้งานบริหารเกี่ยวกับเงินสดของตัวเองในทุกๆเดือนนะคะ เป็นการดูตัวเลขทางเงินที่ดีมากอย่างหนึ่งเลย เพื่อจะเข้าไปบริหารจัดการแก้ไขได้ทันท่วงทีและปัญหาจะไม่บานปลายนะคะ อย่างตัวอย่างนี้นะคะ สิ่งที่ควรจะเข้าไปจัดการปัญหาลำดับแรก ก็คือตัวสต็อกนั่นเองค่ะ ว่ามันจมอยู่ สิบ ล้านเนี่ยเกิดเพราะอะไร มีสินค้าล้าสมัย สินค้าชำรุดขายไม่ได้เนาะ พวกกลุ่ม dead stock ทั้งหลาย เราจะได้เข้าไปบริหารจัดการได้ทันท่วงที โอเคค่ะ ไว้จะมา ถ่ายทอดความรู้บัญชีก็แค่นี้ดีๆต่อๆไปนะคะ ติดตามกันนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ